สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp นะครับ MICROTECH นะครับ รุ่น เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่พันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ รุ่นเนาะพูดง่ายๆ Power Amp สี่ Channel นะครับ ตัวนี้นะครับของอาค่าย MICROTECH นะครับ ราคามือแรกนะครับจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคามือแรก ราคามือสองก็จะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ราคาไม่ค่อยแพงเพราะว่าสเปคไม่ค่อยสูงนะครับ เหมาะสำหรับฟังในบ้านนะครับ หรือว่าจะขับกลางแหลมเบาๆนะครับเป็น Power Amp สี่ Channel เลยนะครับสำหรับ MICROTECH นะครับ รุ่นนี้นะครับ บางคนไปซื้อมือสองนะ บางคนไปซื้อมือสอง เก้าพัน ก็มีนะ ทั้งๆที่ราคามือแรก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ MICROTECH นะครับ มาดูกำลังวัตต์ครับผมกำลังวัตต์จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อ Channel นะครับ ถ้าขับ Channel ละดอกนะครับ ก็จะได้ที่ Channel ละ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ถ้าขับ Channel ละ สอง ดอกนะครับ ก็จะได้นะครับ Channel ละนะครับ ได้ Channel ละหกร้อย วัตต์แค่นั้นเองนะครับขับเกิน สาม ดอกไม่ได้นะครับต่อ Channel นะครับ ให้ขับ Channel ละ สอง ดอกเท่านั้นนะครับกำลังวัตต์ในหมวด bridge นะครับ ก็จะอยู่ที่ พันสองร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ หมวด bridge ของนะครับ Power Amp สี่ Channel เป็นยังไงนะครับ พอเรากด bridge ปุ๊บนะครับ มันจะเป็น Amp สอง Channel ทันทีนะครับ มันจะเอาอีก Channel A กับ Channel B มา bridge กันนะครับ ก็สามารถต่อลำโพงได้ สอง ดอกนะครับ มันก็จะเอา Channel C กับ D มาบวกกันก็จะเป็นขับได้อีกเป็นสอง Channel นะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเป็น Amp สี่ Channel Amp bridge ก็จะ bridge เป็นสอง Channel นะครับนะกด bridge นะครับ ก็ได้ พันสองร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ ก็มีระบบป้องกันไฟ ดี ซี รั่วออกลำโพงนะครับผม มีระบบป้องกัน overload ของ Power Amp นะครับ ภาคจ่ายไฟเป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงแบบ toroid นะครับ อ่า เป็น Class H นะครับ Class H เป็นไฟสอง step นะครับ สำหรับเจ้า MICROTECH นะครับ รุ่น เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ Power Amp สี่ Channel ตัวนี้ก็กำลังวัตต์ก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ด้านในก็มี ที อาร์ นะครับ Channel ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่นะครับ ที อาร์ Channel ละ สี่ คู่นะครับ ก็เอาไปขับแบบเบาๆ ชิวๆก็สามารถเอาไปขับได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงเนาะสำหรับท่านไหนที่จะไปใช้ในอาคารในอะไรต่างๆ ก็ อ่าเป็นการจัดการดอกลำโพง ถ้ามีดอกลำโพงเยอะๆนะครับ ก็ทำขับได้นะครับ ก็ ขับเสียงกลางได้ channel ละสองดอกนะครับ เพราะว่ามันจะมาแก้ปัญหาในจุดของที่ว่าเราใช้โหลดนะครับที่ สี่ โอห์มเสียงมันก็จะผิดเพี้ยนนะครับ ในรายละเอียดของ Power Amp รุ่นนี้เขาก็ไม่ได้บอกค่า W Factor ลำโพงมานะครับ ไม่ได้บอกรายละเอียดมาเจาะลึกเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ กี่กิโลกรัมเนาะนะครับ ก็ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ ย้ำราคาอีกนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม ที สี่พันสี่ร้อย นะครับ ราคาปกตินะครับก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับราคามือแรกนะครับ เวลาซื้อมือสองท่านก็ควรจะอ้างอิงราคามือแรกด้วยนะครับนะ นะครับ อย่าไปซื้อแพงนะครับ นะกำลังวัตต์ก็ ประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับต่อ channel นะครับนะ หกร้อย วัตต์ต่อ channel ขับได้ channel ละ สอง ดอกเท่านั้นนะครับ อย่าเกินนี้อย่าไปดันเบสนะครับ ไม่เหมาะที่จะดันเบสเลยนะครับ เอาไปขับกลางแหลมฟังใสๆก็ถือว่าใช้งานได้ในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ก็ถือว่าอ่าโอเคอยู่นะครับสำหรับเจ้า ตัวนี้นะครับ MICROTECH นะครับ อยากให้ผมรีวิวนะครับ Power Amp รุ่นไหน ดอกลำโพงรุ่นอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับ มีอะไรสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ได้หรือแอดไลน์มานะครับ ทิ้งคำตอบไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอบให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ